ต่อไปนี้หลวงพ่อก็จะได้กล่าวเกริ่นคำตอบหรือคำถามของญาติโยมถามหลวงพ่อว่า คนที่ไปศรัทธาการสร้างวัตถุ เป็นการศรัทธาที่ถูกต้องหรือไม่ เห็นไหม ตรงนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละนะที่เราไปศรัทธาวัตถุ ศรัทธาที่เขาไปสร้างวัตถุสร้างพระพุทธรูปนะเห็นไหมสร้างพญานาคสร้าง สิ่งของขึ้นมาเนี่ยนะเห็นไหม เยอะแยะกันไปหมดเห็นไหม นะไปสร้างกันขึ้นมา ตรงนั้นเลยมันก็ไม่ถูกต้องแหละนะไปสร้างสิ่งเขาเหล่านั้นพระพุทธเจ้าสอนให้สร้างคนนั่นแหละนะจึงถูกต้องจึงเป็นคำสอน แต่ถ้าเราแยกออกเป็นวัตถุสิ่งเขาเหล่านี้แล้วเนี่ยมันก็จะไม่ศรัทธานั่นแหละมันก็ไม่ถูกต้องนั่นแหละนะนั่น ก็เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นคำสอนที่ สอนให้เขาได้บุญสอนให้เขาได้กุศลสอนให้เขามีบุญสอนให้เขามีกุศลก็คือคำสอนเนี่ยสอนให้มีบุญมีกุศลสร้างบุญสร้างกุศลก็ เราต้องใช้คำสอนนี่แหละนะใช้คำสอนของพระพุทธองค์นี่แหละนั่น ถ้าหากว่าเราไม่ได้เอาคำสอนแล้วเนี่ยเราไปสร้างสิ่งไหนขึ้นมายึดสร้างสิ่งไหนขึ้นมาถือมันก็ไม่เกิดประโยชน์มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแก่พวกเราหรอกนะถ้าเราไปสร้างตรงนั้นเห็นไหม ก็เพราะว่าเราสร้างพระพุทธรูปเนี่ยพระพุทธรูปก็สอนเราไม่ได้ เราไปกราบคนที่ไม่ได้สอน เราไปกราบคนที่เขาไม่ได้ให้เรา เราไปกราบคนที่เขาไม่มีอะไรแก่เรานั่นแหละนั่นเห็นไหม พระพุทธรูปเขาก็นั่งอยู่อย่างนั้นแหละสร้างขึ้นมาแล้วเขาก็อยู่อย่างนั้นนะเขาไม่มีประโยชน์อะไรนะ เพราะมันไม่เกิดประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์อะไรนะ แม้ว่าพวกเราจะไปศรัทธาว่าอย่างไรเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแก่เรานั่นนะ ถ้าเราจะถือพระพุทธเจ้านี่พระพุทธเจ้าสอนพวกเราเนี่ยอย่าไปถือวัตถุ เห็นไหมตรงนี้ให้พวกเราคิดนะ พระพุทธองค์สอนเนี่ยพระพุทธองค์สอนว่าอย่าไปยึดวัตถุอย่าไปถือวัตถุอย่าไปกราบวัตถุอย่าไปไหว้วัตถุนั่นแหละ พระพุทธองค์สอนให้ถือเนี่ยถือพระพุทธองค์ให้ถือคำสอน นะเห็นไหม คำสอนจริงๆแล้วพระพุทธองค์ฝากคำสอนของพระพุทธองค์ไว้กับใคร ก็ไว้กับมวลมนุษย์ ตัวพระพุทธองค์เนี่ยติดอยู่ในตัวไหนติดอยู่ในตัวมนุษย์ ไม่ได้ติดอยู่กับพระพุทธรูปนะเห็นไหม แม้ว่าพวกเราจะไปพูดว่าพวกเราไปปลุกเสกขึ้นมาเนี่ยเอามนต์พระพุทธเจ้ามานั่งอยู่ตรงนี้มนต์ตรงนั้นมาอยู่ตรงนี้มนต์ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้โอ้มันง่ายเหลือเกินพวกเราคิดง่ายเหลือเกิน น่าเห็นไหม เราจะมนยังไงเราจะปลุกยังไงเราจะเสกยังไงมันก็ไม่มีอะไรหรอกอยู่ในตรงนั้น ก็เพราะพระพุทธองค์ไม่ได้มีคำสอนของพระพุทธองค์ไม่ได้มีอยู่ตรงนั้น เทพพรหมทั้งหลายเขาก็ไม่ได้ยินดีอยู่ในตรงนั้นหรอกทางธรรมนะฝ่ายธรรมนะ นั่นไม่ใช่เป็นฝ่ายอสูร นั่นเห็นไหม แต่ตัวที่มันอยู่จุดนั้นมันก็เป็นฝ่ายอสูรเท่านั้นนะถ้าฝ่ายธรรมมันก็จะไม่มีอยู่ตรงนั้นมันจะมีอยู่กับมวลมนุษย์ที่มีตัวตนนี่แหละนะนั่นเห็นไหม เราจะเป็นคนวิเศษนี่ไม่ใช่ว่าเราจะไปเอาพระพุทธรูปมายึดมาถือพระพุทธรูปแล้วก็กราบไหว้พระพุทธรูปบูชาพระพุทธรูปแล้วเป็นคนวิเศษได้อย่างไร นะ การที่พระพุทธองค์จะไปบรรลุธรรมไม่ใช่แบกพระพุทธรูปไปบรรลุ นะเห็นไหมสิ่งที่พวกเราไปยึดไปถือตรงนั้นพระพุทธองค์ไม่ได้เอาไปยึดไม่เอาไปถือตรงนั้นมันไม่มีในพระพุทธองค์เห็นไหม บรรลุเฉพาะตนเห็นเฉพาะตนตัวตนนี่แหละตัวที่เข้าไปบรรลุไม่ใช่ว่าพระพุทธรูปไปบรรลุไม่ใช่ธูปไปบรรลุไม่ใช่เทียนไปบรรลุไม่ใช่สิ่งของเขาเหล่านั้นไปบรรลุธรรมคำสอนของพระศาสดา มันไม่มีอยู่ในคำสอนของพระศาสดาในตัวนั้นนะแต่สิ่งที่พวกเราไปยึดไปถือกันอยู่ตรงนั้นนั่น พระพุทธองค์บรรลุธรรมเนี่ยบรรลุ ได้มาก็คือว่าตัวเรานี่แหละปฏิบัติตัวเรา ใครจะมาปฏิบัติให้เราก็ไม่ได้ใครจะมาเสกให้เราก็ไม่ได้ใครจะมายัดอะไรให้เรามันก็ยัดไม่ได้นั่นแหละนะไม่มีเสกไม่มียัดนั่นแหละนะ องค์พระพุทธเจ้าจริงๆมันเป็นอย่างนั้นองค์ของพระอรหันต์ก็เป็นอย่างนั้นนั่นเห็นไหม แล้วเราจะไปยินดีในวัตถุตรงนั้นว่ามีพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนั้นได้อย่างไรเพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้ยินดีอยู่ในตัวนั้นเพราะตัวนั้นมันไม่ใช่เราถือผิดเราทำผิดเราปฏิบัติผิดกันไปมันไม่มีประโยชน์ต่อโลกไม่มีประโยชน์ต่อมนุษย์ไม่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองของเรา มันจะฆ่ารันฟันแทงหลวงพ่อเคยกล่าวเคยเกริ่นไปแล้วว่ามันจะฆ่ารันฟันแทงมันจะเบียดเบียนที่ลักขโมยโจรมันก็จะหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นต่อไปแล้วลูกหลานของเราจะทำอย่างไรน่าเห็นไหม มันก็จะเป็นไปตามนั้นแหละนะถ้าหากว่าพวกเราเนี่ยไปศรัทธาตรงนั้นนะพวก ครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยพาเราไปยึดวัตถุพาเราไปชี้ใส่วัตถุไปบอกวัตถุว่าตรงนั้นมันขลังตรงนั้นมันศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นมันเป็นนู่นตรงนั้นเป็นนี่เห็นไหมศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินเห็นไหม แต่คำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนพวกเราเนี่ย ความศักดิ์สิทธิ์ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่มันจะศักดิ์สิทธิ์ธรรมทั้งหลายทั้งปวงตัวนี้จะสถิตอยู่กับจิตของมนุษย์นั่นเองมันจึงจะเป็นของศักดิ์สิทธิ์นั่นเห็นไหม เราจะไปถือว่าตัวนั้นมันศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไรน่ะเห็นไหมให้พวกเราคิด เราจะไปถือว่าตัวนั้นมันศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไรล่ะ ตัวที่มันศักดิ์สิทธิ์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าว่ามันอยู่กับคนที่ปฏิบัติได้ น่ะเห็นไหม ถ้าเราปฏิบัติตัวได้มันก็จะได้นั่นแหละนะแก้วก็อยู่ตรงนี้คำก็อยู่ตรงนี้เงินก็อยู่ตรงนี้ทองก็อยู่ตรงนี้สวรรค์ก็อยู่ตรงนี้นิพพานก็อยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่จิตที่ใจของพวกมนุษย์เท่านั้นนั่นเห็นไหม ไม่ใช่อยู่ตรงที่ว่าเราแยกออกไปชี้ใส่หินชี้ใส่เหล็กให้เขาไปยึดหินยึดเหล็กยึดโพนยึดภูเขายึดเห็นไหม มันติดกันไหมทีเนี่ยมันติดแล้วทีเนี่ยมันติดแล้วมันศรัทธาตรงนั้นแล้วทีเนี่ยเห็นไหม เนี่ยวิ่งไปหาต้นไม้วิ่งไปหาพญานาคเขาสร้างพญานาคขึ้นตัวใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นแหละโอ้สวยงามดีเหลือเกินเนี่ยติดของสวยติดของงาม ชมเชยก็ยินดีกับต้นไม้ที่มันไม่มีผลเราเอาปุ๋ยไปใส่ตรงนั้นเห็นไหม พวกเราก็ห่อปุ๋ยไปที่เนี่ยเห็นไหมไปกินไปทานกับตรงนั้นเห็นไหมล่ะ ผลสุดท้ายมันเกิดประโยชน์ให้แก่พวกเราไหมนั่น ตรงนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแก่พวกเราเห็นไหมเราไปศรัทธาอย่างนั้นมันจะเกิดประโยชน์อะไรแก่พวกเราไหมล่ะมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนั่น ก็เพราะพวกเราทั้งหลายไม่ได้หวนกลับมาคำนึงถึงคำสอนของพระศาสดาคำนึงถึงแนวปฏิบัติศีลห้านั่นเห็นไหม ศีลห้าแล้วเราไปปฏิบัติที่ไหนเนี่ยปฏิบัติตัวตนปฏิบัติอยู่ที่จิตที่ใจของเรารักษาจิตรักษาใจของเรานี่แหละมันกลายเป็นศีลห้าเนี่ยเห็นไหมกายตัวเนี้ยมันรักษาตัวเนี้ยรักษาศีลห้านะอย่าไปเบียดเบียนอย่าไปลักอย่าไปช่ออย่าไปขโมยอย่าไปล่วงอย่าไปเบียดเบียนกันเราเคาะหัวเขาเขาจะเคาะหัวเราถ้าเรากัดเขาเขาจะกัดเราถ้าเราไม่กัดเขาเขาก็จะไม่กัดเราเห็นไหม เอาตัวนี้ติดตามตัวนี้คำสอนพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนอยู่นี้แยกอยู่นี้ออกมาถูกตรงนี้มันจะถูกทางถ้าเราเดินอยู่เส้นนั้นมันจะผิดทางตัวนั้นมันจึงว่า เป็นที่ว่าสิ่งที่ว่า มันเสื่อมศาสนาของพระศาสดานั่นเห็นไหมนั่น มันเป็นภัยต่อโลกเป็นภัยต่อมนุษย์เป็นภัยต่อประเทศชาติบ้านเมืองของเราเป็นภัยต่อลูกต่อหลานของเราอนาคตของเรา ถ้าเราหวนกลับมาเอาศีลเอาธรรมเอาคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเราไม่ไปติดวัตถุไปยึดวัตถุเรามาถือธรรมมาถือคำสอน ของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงนี้พวกเราจะพ้นโทษพวกเราจะพ้นทุกข์บ้านเมืองจะอยู่เย็นเป็นสุขชาวบ้านชาวเมืองก็ไม่ได้ทะเลาะวิวาทอาฆาตกันอีกต่อไป เพราะเป็นคนมีแต่ศีลเป็นคนมีแต่ธรรมเป็นคนได้ศีลเป็นคนได้ธรรมเป็นคนได้คำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ให้พวกเราเลยต้องแยกออกมาอยู่กับพระพุทธเจ้านั่นเองนะบ้านเมืองของเราจะไม่เดือดร้อนนั่นเองนะ เอาละหลวงพ่อก็เกริ่นกล่าวให้พวกเราเข้าใจ เพียงแค่นี้